ค่ะไปที่ทางฝั่งของเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะทำเอาแฟนๆนี่ก็กรี๊ดกันยกใหญ่รวมถึงจีน่าด้วยนะคะ
ฮะ
อยากที่จะให้มีการรวมตัวกันจริงๆสักทีหลังจากที่มีข่าวมามากมาย
เต้นก่อนเต้นก่อน
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะคิดว่าหนูเต้นเป็นอยู่เพลงเดียวจี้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 อย่างเงี้ยอ่ะ Girls' Generation ค่ะ แทยอนนะคะได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆของวง Girls' Generation นะคะหลังจากที่ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆในงานอีเวนต์นะคะมีซิมา fansite ค่ะที่ได้มีการเปิดโอกาสให้แฟนๆผู้โชคดีของแทยอนได้มีโอกาสนะคะวิดีโอคอลคุยกับเธอในแบบตัวต่อตัวเลยค่ะ
อืม
โดยแฟนคลับของแทยอนนะคะได้ถามเธอว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่วง Girls' Generation นะคะก็เดบิวต์ครบรอบ 15 ปีแล้วพวกเราแฟนๆของวงก็เลยอยากรู้ว่าจะได้มีโอกาสเห็นวงเนี่ยกลับมา comeback กันในปีนี้หรือเปล่า ซึ่งแทยอนนะคะก็ตอบกลับมาสั้นๆว่าอาจจะนะคะฉันว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะแฟนคลับนะคะที่ได้มีโอกาสคุยกับแทยอนเนี่ยดีใจถึงคำตอบที่ได้ยินนะจนถึงขั้นตะโกนออกมาว่าจริงหรอนะคะและแทยอนก็ได้ตอบกลับไปอีกบอกว่าใช่ค่ะเป็นไปได้จริงๆโดยคำตอบของเธอนะคะก็ทำให้แฟนคลับคนดังกล่าวเนี่ยบอกว่าจะเฝ้ารอให้ถึงวันนั้นซึ่งแทยอนก็บอกว่าได้เลยได้โปรดตั้งใจเฝ้ารอให้ดีๆได้เลยค่ะ โดยหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้นะคะถูกแชร์ออกไปเหล่าแฟนคลับทั่วโลกของวง Girls' Generation ค่ะต่างก็ตื่นเต้นกับข่าวและได้มีการแชร์ข่าวนี้นะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวเพราะว่าทุกคนนะคะต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นสมาชิกวง Girls' Generation นั้น comeback อีกครั้งหลังจากที่เงียบหายไม่ได้ปล่อยงานเพลงหรือว่าการทำกิจกรรมใดๆเนี่ยมานานหลายปีแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยแต่ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาครบวงหรือเปล่าเพราะก็จะมีบางคนที่ก็ไม่ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมมันอาจจะมีคอน FLICT อะไรไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจยังไงแฟนๆก็รอ
อ่า อืม ครับ
support ได้เลยนะคะ
ครับ